สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะตอนนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่า BedWars นะครับตอนนี้ผมเล่นอยู่ใน map อะไรวะทำไมมันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้ครับเป็น map ทีม 3 คนนะฮะมีทั้งหมด 4 ทีมนะครับตอนนี้ผมอยู่สีอะไรไปสีเขียวนะครับทุกสีเข้ามาครบเนาะนะ แล้วทองแดงไปขโมยตรงไหนไปอ๋อนี่ไงตรงนี้ <laughs> ไปขโมยเหรอไปเอาตรงไหนที่ก็มาดีวะ มา ได้ของแล้วครับได้ของแล้วผมว่าเริ่มมาแล้วจังหวะนี้ นะครับเดี๋ยวเราทำดาบด้วยแล้วกันนะใส่เข้าไปเกาะนี่นะกลัวไม่ได้ใส่นะไม่ใช่อะไร โอเคเดี๋ยวเรา ทำชุดเกราะหนังแล้วกันนะครับฮะเยี่ยมใส่เข้าไปแล้วก็ทำอาหารเนาะเดี๋ยวเราไปกลางกันรู้สึกว่าเพื่อนเราจะต่อไปครึ่งนึงแล้วโอ้โหไม่ครึ่งแหละถึงเลยนะถึงทีมแรกเลยมั้งเนี่ย วิ่งไปเกียนทองแล้วก็วิ่งกลับฐานนะไม่ใช่อะไรนะครับดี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 ทำดีมีรางวัลเพื่อน รู้สึกเขาก็มาเกียนเหมือนกันนี่เมื่อมานี่มานี่ไม่ต้องเกียนเราเอาเองนะ คนมีดาบคือคนชนะอินุ โอเคอุดไว้เลยนะ <laughs> ไอ้นั่นก็วิ่งกลับฐานเลยไม่ใช่วิ่งดิต่อบล็อกกลับฐานเลยนะเห็นผมใส่เกราะนะครับ นะฮะ เดี๋ยวนี้ฐานเราใช่ไหมสีเขียวเนาะฐานเราโอเคด้านนี้ครับ ดีเดี๋ยวเรารอทองเกิดนะฮะทองรู้สึกว่าจะมีแต่ตรงกลางหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่รู้ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นเลยครับ เพราะฉะนั้นแบบผมก็แม้แต่เตียงยังไม่รู้เลยว่าอยู่ไหนเนี่ยครับนะ โอ้โหอันนี้ก็มาเกียนจังเลยเว้ยมาเกียนจังเลย หรือจะเอาล่ะสู้กับคนมีเกาะงั้นเหรอพวกแกพลาดแล้ว หรือจะมา หรือจะเอานะครับอะไรแบบนี้นะ ผมว่าผมฟาร์มแบบให้ได้ธนูเลเวลตันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะ คือแบบรอทองเกิดอีกกี่ล็อตวะ2ล็อตเลยนี่หว่าโอ้โหนานอยู่นะ โอเคเพราะฉะนั้นผมซุ่มตรงกลางแล้วกันนะครับ ซุ่มทองเกิดแล้วก็วิ่งเก็บโอเคเก็บละทีนี้เก็บเลยเก็บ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  มาดิวะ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 นี่ไงเรา <laughs> ไปแลกของมาใหม่พวก เป็นไง professional ไหมล่ะ โอเคโอ้โหเลือดผมจะหมดแล้วถ้ามาเพิ่มนี่ผมก็ซวยเหมือนกันนะผมวิ่งกลับเลยครับนะเดี๋ยวรอทองเกิดล็อตถัดไปนะฮะ <laughs> นะมาอีกผมก็ซวยสิครับรออะไรวิ่งกลับ โอเครอทองเกิดหวังว่าจะไม่มีใครมาเนี่ยขอสงบสงบได้ไหมโอ้โหเกิดละเกิดละขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าได้ธนูนี่ผมบอกเลยว่ายิ่งใหญ่นะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจะตายเอาไอ้บ้าเดี๋ยวนะ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้นี่ก็จังเลยจังเลยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมตีมันไม่โดนมาเฮ้ยเดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวแป๊บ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 ใจเย็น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  โอเคเอามันตายหมดแล้วเหรอดีดีดีโอ้เลือดผมจะหมดไงไม่ใช่อะไรครับ โอเคกลับสิครับรออะไรทองเต็มตัวเลยนะไม่กลับไม่ได้ <laughs> นะครับจะตายเอาไม่ใช่อะไรนะ โอเคสตีฟเอานี้ไปนะเดี๋ยวเราไปเก็บเหล็กมาใหม่นะ ทำเกาะใหม่เลยดีกว่าครับเอาเลเวลตันเลยดีไหม เหล็กโคตรเป็นใจอ๋อนี่ไงเอาทองก็เกิดอยู่ฐานก็มีนี่ว่ะผมก็ไม่รู้ นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอุดแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ เหล็กเอามาทำอะไรดีวะเอามาอุดเตียงสิครับรออะไรนะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีเกาะเลยครับ <laughs> ควรจะปกป้องเตียงหรือปกป้องตัวเองนะฮะ <laughs> ต้องคิดดูใหม่ซะละเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บมันแหลก แหลกไม่เอาแบบนี้ไม่ดีนะ โอเคผมขอทำธนูเลเวลตันเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ทำลูกธนูเนาะ โอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราทำกล่องกันดีกว่านะฮะเพื่อไปอุดเตียงนะครับผมแบบอุดเตียงแบบอุดเตียงต้องมาก่อนนะผมว่า เตียงผมก็เป็นห่วงเหมือนกันนะเฮ้ยมันแหลกจังวะเก็บทองมาแป๊บเอ้ยไม่ใช่ทองเหล็กนะฮะ โอเคเฮ้ยหวัดดีพวกแล้วนายอุดอะไรเนี่ยเอากล่องอุดทุบออกทุบออกทุบออก ทุบออกใช้กล่องใช้กล่องเข้าใจไหม เข้าใจนี่มา มานั่นแหละดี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  ปึ๊บก็ปึ๊บปึ๊บนี่เข้าใจกันนี่ว่ะอย่างนี้แหละ ดีดีดีเก็บมาเก็บมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็อย่างนี้อย่างนี้ละกันเป็นไงความคิดเรา professional ไหมล่ะพวกนะ เป็นไงล่ะนี่ บอกให้ส่งทองมาก็ส่งมาจริงๆโคตรดีนะเพื่อนเรานะครับฟังภาษากันรู้เรื่องด้วยนะ <laughs> ขนาดไม่ได้คุยกัน ใช้ <laughs> ภาษามือนะภาษามือนะครับไปเลย ทองมี5ก้อนโอ้โหผมทำดาบเลี้ยวตันก็ได้นี่หว่าเฮ้ย โอเคเขายังไม่มีดาบครับเอาไปเลย นะผมขอทำดาบก่อนแล้วกันป้าบนี่เป็นไงเจ๋งไหมล่ะ รู้สึกว่าเตียง ไอ้นี่ก็ต่ออย่างไรเว้ย นี่ไงเราเต็มหน้าธนูผมโคตรแรงนะฮะณจุดนี้ โอเคขอเนื้อขอหนังเลยแล้วกันนะ แล้วก็บล็อกครับ ป้าบโคตรเยอะนะ แล้วก็ไงดีวะแล้วก็ เกาะให้ตัวเองยังไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นไปแลกมันเถอะครับนะ ขอแบบเหล็กเนาะ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งเก็บไปนะฮะไม่ใช่อะไร โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรายังไงดีครับเรา แลกเกาะแบบเลเวลกลางๆก็แล้วกันนะ เอาโอเคเลเวลกลางก็ได้ครับไม่ต้องเลเวลตันนะ โอ้รู้สึกว่าสีเหลืองจะโดนเกรียนเตียงหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะ น่าจะโดนเกรียนเตียงนะครับเพราะว่าแบบโดนวิ่งไปทุบแล้วก็สีเหลืองไม่ตายสักคนเลยไง น่าจะโดนเกรียนนะ อ๋อฮะสีเหลืองเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วสินะ <laughs> เหลือชีวิตสุดท้ายอย่าซ่านะบอกให้ จะมากลางไหมอันนี้สีน้ำเงินได้ป่ะเอาผิดทีมสีเหลืองอยู่ไหนวะ ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว อันนี้นี่ไงสีเหลืองอยู่ข้างหน้าเลยครับแต่ผมไม่มี pickaxe ขุดออกไปนะไม่ใช่อะไร ขอทองอีกล็อตหนึ่งได้ไหมคือผมแบบอยากทำยา strength นะ ยา strength ยา strength เอาไว้บุกไม่ใช่อะไรครับยา strength นี่บอกเลย อู้เก็บมาแป๊บเก็บมาแป๊บอันนี้ก็อุดไว้เลยนะ ดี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  ดีดีดีเก็บทองมาเยี่ยมครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนี่ย เดี๋ยวผมควรอยู่ตรงกลางไหมไม่อยู่ดีกว่าครับอยู่ทำไม เดี๋ยวโดนยิงตกนะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมไปแลกยา strength ก่อนก็ได้ค่อยมาอยู่เนี่ยนะ โอเคไหนดูซิยา strength หน่อยครับยา strength 1ขวดครับอือฮึแล้วก็ pickaxe ไม่มี pickaxe เราจะไปทุบเตียงเขายังไงวะนี่แล้วกันนะ โอเคถือว่าเรื่องที่ดีนะครับ รู้สึกว่าทีมสีเหลืองจะตายไปเรื่อยๆแล้วนะน่าสงสารมากนะครับเดี๋ยวผมก็เก็บเหล็กทำของผมก่อนก็แล้วกันเนาะ โอ้โหรู้สึกสีน้ำเงินเอาเรื่องว่ะครับสีไหนทำลายสีเหลืองวะ สีน้ำเงินทำลายสีเหลืองโอ้สีน้ำเงินรู้สึกว่ามันน่าจะโหดน่าดูเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมสอยให้แล้วกันนะชึบ ระยะนี้ว้าวเห็นไหมไม่โดนนี่ไง โอ้โหมันยังมีไอ้บังเกอร์นั่นอยู่ล่ะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ ชื่อมืบชื่อมืบชื่อมืบโอ้สีเหลืองอยู่กลางเดี๋ยวนะผมต้องกินไหมถามว่าต้องกินไหมโอ้โหมันดาบเหล็กเหมือนกันต้องกินแหละครับนี่อย่างนี้กันอย่างนี้แล้วกันโอ้โหตี2ดอกตายนะผมบอกเลยโคตรแรงนะ โอ้โหโอเคเป็นว่าเดี๋ยวผมกำจัดสีเหลืองให้สิ้นซากไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูสิสีเหลืองหวัดดีครับ ตู้มหนึ่งดอกโคตรแรงธนูยาสเต็งธนูยาสเต็งยิงไปโอ้โหอีกดอกเดียวผมว่าน่าจะจบชีวิตเขานะฮะอ้าวตายแล้วล่ะ อะไรวะ <laughs> ออกจากเกมเลยล่ะ <laughs> กลัวเราฆ่าขนาดนั้นเลยนะฮะ โอ้โหกลัวขนาดนั้นเลยล่ะกลัวแค่นี้ก็ไม่บอก <laughs> นะครับโอ้โหผมยิงธนูไปแบบเลือดเหลือน้อยมากนะครับเมื่อกี้ผมมองว่านะ อ่าฮะอู้ทองมันไม่เก็บกันเลยหรอวะ6ก้อนเลยนะเว้ย อู้โคตรเยอะนะครับ รู้สึกว่าผมต้องไปทำลายสีน้ำเงินแล้วล่ะครับเพราะว่าสีน้ำเงินรู้สึกเขาจะแสบซ่าสุดาสิงนะ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมแลกอะไรก่อนดีปะ แลก blaze rod แล้วกันผมกลัวผมตกนะฮะเมื่อกี้มันมี blaze rod ไงมันถึงไม่ตายนะฮะไอหมอนั่น นะครับ blaze rod อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง โอเคขอหนึ่งแล้วกันนะไม่ใช้เปลืองครับ แล้วก็อะไรอีกอะไรอีกเอาอะไรดีเอาอะไรดีของพิเศษอะไรดี อย่างนี้แล้วกันโอเค ยาฮิลยา speed เยี่ยม เยี่ยมเลยเป็นอะไรที่เจ๋งนะโอเคโอ้โหยา strength เหลือเท่าไหร่เองวะเนี่ยเหลือนาทีครึ่งนะฮะจะวิ่งไปถึงฐานสีน้ำเงินไหมวะเนี่ยโดนทำลายโดนฆ่า <laughs> เดี๋ยวนะ หวังว่าจะวิ่งไปถึงนะครับอ่ะ sniper elite ตูม headshot นี่ร่วงผมบอกเลย <laughs> บอกเลยว่ามีร่วงนะ ให้อย่ามาซ่ากับพี่นะบอกให้โอ้โหทองตรงกลางโอ้โหร่ำรวย รวยมากแหละครับทีนี้นะครับ เตียงผมไม่ต้องเป็นห่วงแล้วมั้งเพราะว่าเพื่อนโหดนะฮะหรือเปล่าวะไม่ใช่แบบวางใจแป๊บเดียวแล้วก็ตุ้มเกิดเป็นโก้คันนะไม่ใช่เลยนะครับแบบนั้นไม่ดีนะแบบนั้นไม่ดีนะครับ ใครยิงธนูจากด้านบนครับอ๋อมันบวกฐานเรานี่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะใครมาวะใครมาวะ มันตายหรือยังเสียเงินรู้สึกมันจะบุกเราเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยแล้วมันแอบด้วยนะไม่ใช่อะไร อ๋อแอบทำไมแอบทำไมแอบทำไมครับแอบทำไมฮะ โอ้โหมันมาแบบ มาทั้งทีมเลยล่ะมันกะเฝ้าเตียงตัวเองเหรอเดี๋ยวนะดีนะยาสเต็งผมเหลือ40กว่าวิครับ เป็นเรื่องที่ดีนะโอเคเดี๋ยวบุกเสียเงินเลยแล้วกันนะครับรู้สึกมันจะซ่ากับเรามากนะ ซ่าโซดาสิงมากเดี๋ยวผมจะให้โซดาสิงกับมันแบบสมใจเลยนะครับ อ่าฮะ โอเคเพื่อนเอายาสเต็งสักขวดไหมเฮ้ยวิ่งหนีทำไมเดี๋ยวโอเคให้มันวิ่งไปเถอะ <laughs> เพื่อน มันไม่หยุดเดินเลยไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมใช้คนเดียวให้หมดเลยนะ <laughs> มียาสเต็งได้นี่โคตรโกงเลยครับผมบอกเลยนะ โอเคไหนดูสิรู้สึกว่ามันจะพึ่งตายกันไปทั้งทีมหรือเปล่าแล้วมันไม่มีธนูนะแล้วถ้าคราวนี้มันโดนผมแน่ผมบอกเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ น่าจะเก็บทองไว้ทำไอ้นั่นวะครับเขาเรียกว่าอะไรวะ โอเครู้สึกมันลงไปล่างหมดนะฮะมีตัวหนึ่งอยู่ฐานตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวมันออกจากฐานหมดใช่ไหมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมแอบตรงนี้แล้วกันนะมันออกจากฐานหมดใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะรอจัดการมันตอนมันออกจากฐานนะฮะ ฮึบมาเลยมาเลยมาเลยนี่อย่างนี้กันโอ้ตีมันไม่โดนล่ะเดี๋ยวนะ ตูมยิงไปตูมยิงไปอีกดอกโดนไหมไม่รู้ที่รู้ๆวิ่งไปแล้วโว้ยวิ่งไปเตียงมาแล้วโว้ย ตูมนี่เป็นไง เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงฮะมีเบดหลอดเว้ยไม่กลัวเว้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วอย่า speed อย่า speed speed potion ผมบอกเลยโอ้โหทองขอบคุณครับทีหลังไม่ต้องทีหลังไม่ต้องเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเป็นอะไรที่ดีนะเป็นอะไรที่ดีนะโอเคทุบเตียงมาเลยนะ มันทำอะไรผมไม่ได้อย่างนี้แล้วกันไปไหนล่ะอาจจะโดดตัวตายแหละตามสบาย <laughs> นะฮะ บุกฐานเราดีนักใช่ไหมได้ถอนกำลังกลับเลยเป็นไงเฮ้ยหวัดดีครับหวัดดี <laughs> อะไรว่าอยู่ฐานมันเลยนะโอ้โหเพิ่งกลับมาเลยเดี๋ยวนี้ ใจเย็นนะครับผมมียาสเต็งครับผมโหดกว่า <laughs> โอ้โหทอง10ก้อนแต่10ก้อนเองเหรอ10ก้อนก็ตกใจเลยเดี๋ยวนี้ ต้อง13ก้อนเดี๋ยวจะได้เอาไปบุกครับนะไม่ใช่อะไรเพื่อนเรารู้สึกจะไม่บุกนะจะเป็นสายกันแล้วก็ให้ผมบุกหรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะใช่นะผมว่าแล้วมันจะลงไปยังไงวะเนี่ยผมอยากไปเก็บทองทำ Ender Pearl ไหนดูสิยาสเต็งผมเลยอีกขวดดีดีดีทำดีทำดีเดี๋ยวผมทำ Ender Pearl เลยแล้วกันนะฮะแล้วก็ warp ไปทำลายเตียงเขาเลยเนาะนะครับนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ย ผมไม่มีอันนั้น warp กับฐานหรอปะโคตรเซ็งไม่ได้ craft ไปครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ gunpowder นะ gunpowder นะครับผม โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันกับฐานแป๊บไม่ใช่อะไร เดี๋ยวผมขึ้นไปเก็บทองอีกก็แล้วกันนะผมว่าไม่มีใครใช้หรอกเอาจริงๆผมมาใช้เลยแล้วกัน <laughs> ถือโอกาสเลยนะโอ้โหน่าจะเยอะน่าดูนะตรงนี้โอ้โหทองอยู่ฐานก็มีเนี่ยไปเอาตรงกลางทำไมเล่า ด่านนี้ก็ทองเยอะอยู่นะแบบอยู่ฐานก็มีตรงกลางก็มีนะครับก็ถือว่าเยอะนะทองด่านนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวผมยืนแบบนี้แล้วกันแบบมันกลัวตกไงไม่ใช่อะไร เดี๋ยวผมทำ Ender Pearl นะ Ender Pearl จังหวะนี้ไม่พลาดหรอกบอกเลย แล้วก็อะไรวะ เอาอะไรดี ผมคิดว่าใช่น้องแกะครับน้องแกะครับน้องแกะต้องมาแล้วน้องแกะต้องมาช่วยผมบุกแล้วเนี่ย อ๋อพวกนั้นจะไม่บุกกันก่อนนะ เดี๋ยวผมอดมันเลยนะครับไม่ใช่อะไร โอเคขอน้องแกะด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ อ่าฮะเดี๋ยวขอแบบเตรียมตัวก่อนได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ขอเตรียมตัวก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งบุกกันได้ไหม <laughs> เราอยากไปบุกด้วยไม่ใช่อะไรนะฮะอยากไปทุบเตียงนะครับเวลาทุบเตียงนี่มันรู้สึกฟินนะฮะ <laughs> นะครับเอากี่ตัวดี13ตัวน่าจะพอเนาะเอาไปป่วนครับไม่ใช่อะไร โอเคอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็ทำยานี้แล้วกันครับยา strength เอ้ยไม่ใช่ strength speed เดี๋ยวปะ มีกล่องแช่ของไหมเดี๋ยวผมเก็บของไว้ให้เพื่อนเนาะ โอเคเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เผื่อผมพูดตกตายไงผมเก็บไว้ก่อนนะครับอือฮึ เฮ้ยเพื่อนใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้ตกใจปะโถเอ้ยนึกว่าใคร ตกใจหมดเลยนะครับ โอเคผมว่าผมไปดีกว่าครับตอนนี้ยา speed ก็3นาทีใช่ไหมโอเคกินยา strength เข้าไปเลยนะก็3นาทีเหมือนกันนะครับณจุดนี้ ไปเลยแล้วกัน3นาที3นาทีไปเลยบุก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 เว้ยบุกเว้ยสีอะไรวะสีแดงใช่ไหมโอเคผมว่าผมจะไม่ตกเนี่ยตกนี้ผมลองเนี่ยลองให้ไม่ใช่อะไรนะครับ ไปขึ้นขึ้นขึ้นดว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 นณจุดนี้ครับไปเลยไปเลย โอ้โหสีเขียวเราถึงไหนเองวะเนี่ย โอเคโอ้โหบุกตรงนี้ก็ได้เหรอเดี๋ยวนะ <laughs> easy ลำเงยทีนี้เอาแล้วมันไม่พากันวิ่งเข้ามาวะเดี๋ยวเนี่ยผมปา ender pearl ขึ้นไปแล้วก็วางรัวๆลำเงยน้องแกะทำงานเลยนะครับ วิ่งไปแบบไปเกียนข้างล่างนะ <laughs> น้องแกะทำหน้าที่ไปเดี๋ยวเราทุบเตียงนะ โอเคบุกบุกบุกเข้าใจคำว่าบุกไหมโอ้โหดูมันทำดูมันทำครับ ไงคิดว่าจะหยุดเราได้งั้นเหรอฮะ นี่ไงนี่ไงเราเดี๋ยวเราโอ้โหเรียบร้อยแต่เตียงมันพังเป็นไง เตียงมันพังครับเตียงมันพัง you know เป็นไงล่ะโถเอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหขอเพื่อนมึงอย่าเพิ่งแย่ง <laughs> เดี๋ยวขอก่อนเลยนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนอย่าเพิ่งแย่งนะผมโอ้ทำลายเตียงเป็นอะไรที่ฟินครับนะ เราไม่จำเป็นต้องฆ่าตัวสุดท้ายเว้ยเราทำลายเตียงก็ฟินได้ครับนะบอกเลย นะโอเค โอ้โหขอบคุณขอบคุณโอ้โหพวกนายนี่มันใจดีจังเลยนะโอเคเอาไปเลย ชุบชุบนะ นี่เพื่อนเราใจดีมากๆครับพวกนั้นเตียงก็พังแล้วนะฮะก็ easy สำหรับเราเนี่ย โอเคเอาแล้วทอง <laughs> ทองมันเอาไปใช้คนเดียวหมดเลยเดี๋ยวนะ โอเคเอามาเลย แล้วก็ผมต้องการอะไรผมต้องการนี่ครับ blaze rod เมื่อกี้สงสัยมันใช้ยา strength ตีผมนะตีเข้าเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น <laughs> วางถุงกาวนะเราตั้งสติ โอเคผมว่าผมต้องไปบุกใหม่นะไปบุกใหม่ไม่ใช่อะไร GG <laughs> เพื่อนเรานี่ GG รอไปได้เลยนะครับสีแดงเอ้าเดี๋ยว2คนแล้วอ้าวอ้าวอ้าวชิปหายแล้วโอ้โห นี่มันขุมทรัพย์ ทรัพย์สินทางปัญญาเก็บมาเลยมาใช้กันนะครับทรัพยากรในการทำอาวุธสงครามนะ ไปไปไปโอ้โหคลิปนี้ก็นานเหมือนกันนะ15นาทีมันก็นานอยู่นะสำหรับแมปเล็กๆแบบนี้ครับนะ โอเค ไหนดูซิ ender pearl สักลูกแล้วกันนะ ให้เพื่อนอ่ะเอาไป เออเอาไปเอาไป มีเหล็กไหมมีเหล็กไหมขอเหล็กหน่อย โอเคขอเหล็ก นะครับเดี๋ยวผมทำยา speed ไม่ใช่อะไร ยา speed โอเคเอาไปเพื่อนนะ โอเคเยี่ยมครับ ชึบอ่าฮะแล้วก็เดี๋ยวผมทำไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ ทำบล็อกครับเราต้องไปแบบครบเซตดิวะไปแบบกากๆไม่ได้เราไม่กากครับเราจะไปแบบกากไม่ได้ครับนะ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมกินยา strength ไปเลยแล้วกันนะผมกลัวผมลืมกินนะครับไม่ใช่อะไรโอเคไปกันเลยเอ้ยโอ้ยเกือบเดินตกไม่ใช่อะไรครับ เอาอีก2ตัวอยู่ไหนวะ Where are you สีแดง2ตัว อยู่ไซไปแอบอยู่ไซกัน ฮะ มันไปแอบอยู่ไหนกันครับ ฮะไม่รู้นะ อ่ะเราบุกเลยแล้วกันนะครับณจุดนี้ผมไม่รีรอใดๆทั้งสิ้นนะฮะ บุกบุกบุกเว้ยบุกเว้ย ไปเลยไปเลยนะ เออมันอยู่ไหนวะ อ๋อมันยิงมาจากฐานมันใช่ไหมอ๋อ ดื้อ มันอยู่ใส อยู่ไหนวะอ๋ออยู่บนนู้นเลยเหรอโอ้ my god เดี๋ยวนะ โอเคเราจะต่อไปแบบ slow life นะฮะ โอเคอึ๊บถึงโอเคเชื่อมือผมซื้อ ไหนดูสิ อ่าฮะจัดเลยแล้วกันจัดเลยแล้วกันมียา strength อย่ามาซ่ากับยา strength นะทีหลังจำเอาไว้ จำใส่สมองไว้ซะ ไหนดูซิอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ ตัวหนึ่งน่าจะอยู่ข้างบนนู่นนะครับ ยา strength ผมยังมีนะครับผมยังซ่าได้นะครับถ้ายา strength หมดผมก็หายซ่าเหมือนกันเลย โซดาสิงไม่ได้ครับเวลายา strength หมดนี่ผมนี่นั่งกุมขมับเลย เดี๋ยวมันอยู่ข้างบนนี้ไหมผมอยากรู้เท่านั้นแหละ นะฮะโอเค อยู่ไหมวะ มันอยู่ไหนนั่นแหละมันอยู่ไหน ต้องแกะหาได้ไหมวะ มันอาจจะอยู่ข้างบนนั้นนะครับเดี๋ยวผมไปดูแป๊บก็ยอมที่จะเสี่ยงชีวิตนะฮะเพื่อขึ้นไปดูนะครับ <laughs> โอ้โหมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะมันตบผมนี่ตกเลยนะฮะไม่ใช่อะไร มันอยู่ไหนวะ มันควรจะอยู่บนนี้นี่นะ หรือมันไปฐานเราอะครับ คงไม่ใช่นะ มันอยู่ไหนวะครับ Where is he dude เพื่อนเราก็วิ่งบนตรงกลางเลยนะ มันอยู่ไหนวะครับ ไม่รู้แหละที่รู้ๆไปกลางก่อนแล้วกันดีไหม ผมโดดไปผมว่าผมตายโอเคเพราะฉะนั้นไปกลางก่อนก็ได้ครับ <laughs> ว่าไปโลดนะเปลือง ender pearl ไปเลย นะโอเค ไหนดูซิไหนดูซิ อันไงเพื่อนเราฆ่าแล้วครับอ๋อมันอยู่สีไอ้น้ำเงินเหรอ อ๋อโอเคครับนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะโอ้โหได้ทำลายเตียงไปกี่เตียงวะ นะ bed destroy 2เตียงเองเหรอนะแล้วก็ได้5 kill เลยนะโคตรโหดนะครับโอเคครับนะเวลาสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ